สวัสดีครับผู้ชมที่รัก นี่คือช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของลิบอง ขุนพลใหญ่แห่งง่อก๊ก ผู้ที่เริ่มต้นจากทหารบ้านๆอ่านหนังสือไม่ออก แต่กลายเป็นแม่ทัพผู้มีปัญญา จนศัตรูต้องกล่าวว่า ใต้เกราะนักรบผู้นี้ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ แต่คือสมองทั้งเล่ม ท่านผู้ชมครับ ถ้าเอ่ยถึงง่อก๊ก เรามักนึกถึงซุนเซ็ก ซุนกวน จิวยี่ ลกซุน แต่มีชื่อหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม นั่นคือลิบอง หรือหลิวเมิ่ง ตอนหนุ่มๆ ลิบองเป็นแค่ทหารชั้นผู้น้อย สู้เก่ง ดุ เด็ดเดี่ยว แต่ไม่ค่อยเรียนหนังสือ เวลาขุนนางพูดเรื่องตำรากลยุทธ์ เขาฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง อาศัยแต่ใจกล้าแขนขาแข็ง ลุยไปข้างหน้า วันหนึ่ง ซุนกวนมองลิบองแล้วถอนหายใจเบาๆ ถามว่า เจ้ารู้ไหม ถ้าเจ้ามีฝีมือแต่ไร้ปัญญา เจ้าก็เป็นได้แค่ดาบในมือคนอื่น แต่ถ้าเจ้ามีทั้งดาบทั้งสมอง เจ้าจะเป็นคนถือดาบเสียเอง คำพูดนั้นเหมือนเอามีดมาเฉือนหน้าอกลิบอง เขากลับไปคิด กลับไปนั่งมองตัวเอง ในวัยที่คนอื่นคิดว่าสายแล้ว ลิบองกลับลุกขึ้นมาจับตำรา ท่านผู้ชมลองนึกภาพ ทหารลูกผู้ชายตัวโตๆกำยำ กลางวันใส่เกราะหอบหอก เดินตรวจค่าย กลางคืนถอดเกราะออก เหลือเสื้อตัวบางนั่งใต้ตะเกียง กางตำราอักษรจีน เลื่อนนิ้วอ่านทีละตัว สะกดทีละคำ ผิดแล้วอ่านใหม่ ลืมแล้วท่องใหม่ ลูกน้องบางคนแอบหัวเราะ นายท่านจะไปเรียนให้เหนื่อยทำไม สู้เก่งก็พอแล้ว แต่ลิบองตอบสั้นๆว่า เมื่อก่อนข้าชนะด้วยกล้าม ต่อไปข้าจะชนะด้วยสมองด้วย ไม่นานเขาเริ่มอ่านออกเขียนได้ จากที่เคยเป็นทหารนอกห้องเรียน กลับกลายเป็นคนที่สนทนากับขุนนางฝ่ายปัญญาได้ พูดเรื่องกลยุทธ์ แผนรบ การเดินทัพ จนหลายคนต้องอุทาน ลิบองไม่ใช่ลิบองคนเดิมแล้ว มีคำพูดที่เล่ากันว่า ลิบองเคยกล่าวกับเพื่อนว่า คนเราวันนี้ไม่เหมือนวันวาน อย่าตัดสินกันด้วยอดีตของเมื่อวาน จุดเปลี่ยนสำคัญของลิบองคือศึกยึดเกงจิ๋วจากกวนอู เดิมทีเกงจิ๋วเป็นเมืองสำคัญ กั้นระหว่างจกก๊ก ง่อก๊ก และหวุยก๊ก ใครได้เมืองนี้ก็เหมือนได้ประตูครึ่งแผ่นดิน ซุนกวนอยากได้เกงจิ๋วคืน แต่คนคุมเมืองคือกวนอู ขุนพลหนวดงาม ชื่อเสียงขจรไปทั่ว จะบุกตรงๆก็เหมือนเอาหัวชนหิน ลิบองจึงเสนอแผนที่ไม่ใช่แค่ใช้ดาบ แต่ใช้ใจคนและเวลา เขาแกล้งทำทีเหมือนไข้จับ ป่วย อ่อนแรง ถอนทัพกลับ ส่งแม่ทัพคนอื่นไปคุมแทน ให้ข่าวแพร่ไปว่า ลิบองไม่สู้แล้ว ง่อก๊กอ่อนกำลังลงแล้ว ขณะที่กวนอูกำลังยกทัพขึ้นเหนือไปศึกกับวุยก๊ก ได้ยินว่าแนวหลังของตนเองดูปลอดภัย ก็ยิ่งทุ่มกำลังไปข้างหน้า ในขณะที่กวนอูมองแต่คำว่าศัตรูตรงหน้า ลิบองกลับมองพื้นที่ว่างด้านหลังของศัตรู